มีความเป็นไปได้ไหมครับที่เราอาจจะรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษนะครับ
ตรงนี้คงตอบแทนคณะกรรมการคดีพิเศษไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็มีหน้าที่ในการรวบรวมข้อเท็จจริงและหลักฐานตามที่ปรากฏทั้งหมดนะครับแล้วก็นำเสนอไปยังคณะ อนุกรรมการกลั่นกรองเพื่อที่จะเสนอต่อคณะกรรมการต่อไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆเรื่องนี้มีการตั้งคณะพนักงานสืบสวนแล้วนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการไปแล้วส่วนพยานหลักฐานที่ท่านยื่นเข้ามาก็จะเป็นส่วนหนึ่งในสำนวนนั้นด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าท่านได้ตามข่าวก่อนหน้านี้ก็ทราบว่าท่านรสนาได้มายื่นเรื่องไว้แล้วใช่ไหมครับก็จะเป็นสำนวนเดียวกันเพราะเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
อืม อืม
ก็ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาทำงานให้เต็มที่นะครับเพราะว่าประเด็นแรกคือต้องดูว่าท่านยื่นข้อเท็จจริงอะไรบ้างนะครับประเด็นที่2คือพยานหลักฐานที่ท่านให้มาเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการนำไปตรวจพิสูจน์หรือไม่นะครับประเด็นที่3เนี่ยท่านมีพยานบุคคลที่อ้างถึงที่เราจะต้องสอบสวนเพิ่มเติมตามที่ท่านอ้างหรือไม่นะครับก็ต้องไปดูให้ครบทุกประเด็นนะครับข้อมูลก็ต้องเรียนว่ามี ประเด็นความคืบหน้าพอสมควรแล้วก็ทางกรมเนี่ยเราก็รับฟังข้อเท็จจริงทุกประเด็นนะครับเรียนอย่างนี้นะครับขออนุญาตตอบเป็นกลางๆว่าเราฟังข้อมูลทุกประเด็นไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในฝั่งที่เราจะต้องสอบถามจากพนักงานเจ้าหน้าที่ตามปกติอยู่แล้วกับข้อมูลที่มีประเด็นสงสัยที่ผู้ร้องมายื่นเรื่องเข้ามาก็รับทั้งหมดนะครับดูทั้งหมด มันมีเราทำตารางแยกไว้นะครับว่าหนึ่งก็คือสำนวนการสอบสวนเนี่ยที่ได้รับแจ้งมาเนี่ยข้อเท็จจริงโดยสรุปเป็นอย่างไรนะครับข้อมูลจากผู้ร้องแต่ละท่านเนี่ยมีประเด็นไหนที่ท่านยังมีข้อสงสัยที่เราจำเป็นจะต้องไปดูเรื่องประเด็นความแตกต่างใช้ตอบกลางๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้เวลาเจ้าหน้าที่ได้ทำงานนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เร่งมือกันอยู่นะครับ
อืม
ผมว่าเดี๋ยวคงต้องดูภาพรวมทั้งหมดนะท่านนะอย่าเพิ่งไปตัดสินใจสรุปว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับเพราะว่าอย่างวันนี้ที่คุณอัจฉริยะเข้ามาเนี่ยเราก็รับข้อเท็จจริงทั้งหมดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทุกอย่างจะต้องไปรวมในสำนวนเดียวกันแล้วก็พิจารณาไปในคราวเดียวกันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวตรงนั้นเป็นปัญหาข้อกฎหมายคงต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับแต่ตอนนี้เราขอดูข้อเท็จจริงที่เป็นประเด็นสงสัยให้ครบก่อนนะครับ ข้อเท็จจริงคือเรื่องเดียวกันถูกไหมครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นตัวบุคคลที่ท่านมองแตกต่างกันก็เดี๋ยวตรงนั้นผมว่าให้ได้ข้อเท็จจริงเป็นที่ยุติก่อนนะครับส่วนประเด็นปัญหาข้อกฎหมายว่าสอบสวนต่อไปได้หรือไม่เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ
อืม
โอเคนะครับขอบคุณนะ